แดงมีแดงมี
อยู่ก็เคาะขึ้นมา
อยู่ในใจเราอะ แทนเลยนะแทนได้เลย แทนเลยด้วย แทนไปแทนไปแทนไป
เข้าเวลามาเข้าเวลา อ้าวฉันอยู่คนเดียว <laughs> เออเล่นไปดูบันได แดงใกล้ๆบิดเป็นคน
Defuser is active, protected at all costs.
บางเดี๋ยวหนหน้าต่างข้างหน้าต่างก็ได้หน้าต่างหนีอะข้างหลังอะ
อืมมาได้ขาว
ดูไปแล้วบาง
มาขาวอีกแล้ว บานด้วย
Op four last operator standing.
ตึงเนิร์ดเห็นนะตึงเนิร์ด
นั่นสิ เดี๋ยวปรับเมาส์ก่อน
โลแล้ว บิดอะ ไปอีล่าโล
One friendly operator remaining.
อย่า ไปหาจุดฟิวเจอร์ เด้ง
Op four eliminated. Friendly mission successful.
ดีมาก
สี่ส ปอน
Make your way to its location and defuse it.
โอ้มาผมสูงเลยเหรอเนี่ย
The defuser is no longer in your possession.
ชั้นสามก็มี
เฮ้ยมันกระตุกอีกแล้วอ่ะ มันไม่ได้กระตุกคือมันแบบภาพมันมันไม่ได้ smooth อะ
กูอยู่ไงวะเนี่ย พี่บอลพี่บอลเปิดเกมบอกอยู่ยังไง
อ๋อ
มามามา
สวยงา
ปิงปิงบันไดปิงบันไดบันได
ม
ตอนนี้มีปะ
เอ๊ะดันดันบันไดขึ้นไปหน่อยเอ๊ะดันบันไดขึ้นไปหน่อย ไป
โยนไปละ
เอ๊ะพี่จะเจาะ
คาเวล่าเบรกนี้ โอ้คาเวล่าเลือดเต็มเลย ร้อยวันดาว เบเกอรี่น่าจะมีคาเวล่ากับ
เออบันไดแดงคาวาระ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรฟุกเลย
เกียร์ระเบิดอยู่ไหนวะโอ้โห พี่แพนได้แล้วเนี่ยแต่ไม่มีระเบิดอ่ะ
จะไปอยู่ที่ใคร
นี่ผมผม drop ไปข้างนอก
อ้าวเฮีย
อ้าวมีคนดับไปข้างนอกห้องขวามือ
อ่าผมเลื่อนแล้วผมเลื่อน
ตรงผมตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้ากลับ
drop ไว้
ไปเลยไปหาไปคาวาร่าด้วยไปหาคาวาร่าห้องปีเตอร์มันก็ไปห้องปีเตอร์
ไปละ
คาวาร่าปีเตอร์แล้วปีเตอร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวย
Op four eliminated.
<laughs> เฮียมาเดินเล่นน่ะ
Friendly mission successful.
หนีหนีอะหนีอะไม่หนีอะ
fifteen seconds. Time expires in ten seconds. Bomb defuser in place.
ไว
Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Op four, last stop standing.
ใครจะกล้า
อ้าว
เหรอ <laughs>
ใครจะกล้า ตาตาอ๋ออ๋ออ๋อ
โดนแบน กูกูเลยกูเลยเออ
โดนแบน
ให้แม่งให้แม่งโดนแบนชั่วโมงหนึ่ง
Friendly destroy the
โดน
เออนั่นแหละให้แม่ง
defuser.
โคตรดี
ให้แม่งโดนแบน
มันมีแต่ว่ากดไม่ได้มั้ง
เมื่อก่อนนี่ก็เล่นเมื่อก่อน
ผมมีความกดดันเล็กน้อย มือสั่นเลย
อ๋อถ้าใกล้เคียงมันก็คือร้าน
Bomb. Make your way to its location and defuse it.
เต้หันเปินพีซรูปเลย
นี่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 อยากได้
มีเล่นว่ะชั้นสอง ใกล้ๆทางเดิน พี่เต้ใกล้เลย อ่ะอ้าวชิบหาย แรกใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไม่เจอแฟน
โอ้
No longer in your possession.
ตัดต่อหน้าเลย แล้วก็นี่มันไม่ใจอ่ะมันตามเข้ามาน่ะ
โยกูกูไปตายไปแล้วอีลาตายไปแล้วอีลาตาย
ถ้าไปเก็บแล้วบอมเออทางนั้นอะเต๊ะเต๊ะระวัง อ้อมไปก็ได้ ดู rotate ตรงบอมอ่ะมันส่องอยู่เพราะมันเข้าบอม
เกือบ เกือบเกือบเกือบไปทางขวาก็ได้
ถ้าเตะอ้อมไปก็อาจจะได้นะ
ได้ได้ได้
Fifteen seconds left.
โยกูบิจักโกนะ
One friendly op, ten seconds. The defuser is now secured.
โอเค
เกินคือเกินเจอละ
Five seconds left. Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op four eliminated. Friendly mission successful.
ชนะป่ะชนะป่ะ
จะเหลือเหรอพี่ดูดิ
ไม่พอดีพี่ไม่ได้อยู่หน้าจอเป็นไงชนะไหม
เหรอ
ดูดู
ชนะอยู่เนาะ
ชนะตี จะเหลือแล้ว แม่งไม่ยอมเข้าทีล็อกเก็ตผีเชี่ย
เออ ถ้ามันเข้าตั้งแต่พี่เข้าแม่งได้แล้วเนี่ย
ชั้นสองครับ
เดี๋ยวตักขี้แมวอยู่เหม็นชิบหาย ขอโทษดู
Friendly drone deployed.
ขอโทษ
Op four is reinforcing its location.
คนดูด้วยครับ
เชื่อม อ่านเกิด
Ten seconds to go. Five seconds. You've located a bomb.
ต้องออกกิน ไวน์ขาวเหรอ
Make your way to its location and defuse it.
เต้จะวางระเบิดเปล่าถ้าไม่วางเอามานี่
อืม
You must recover the defuser. The defuser. Someone exposed you.
ผมลืมให้ระเบิดพี่ว่ะ ว่าละ
โอเคมันมันซีโฟให้พี่ละ
โอเค
ตรงนี้หนึ่งปิงสองหนึ่งปิงสองหนึ่งทางยาวเนี่ยเนี่ยนะ เต้โคบไว้เต้โคบไว้ โอเคมามาทางซ้ายแล้ว มันลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นบันไดมาใหม่เต้ นั่นแหละ อืม ไม่เห็นแล้วนะกล้องพัง
ทำมันไม่ได้
โอเคหนึ่งนาทีแล้วรีบ รีบเปลี่ยนแผนรีบเข้า สโมกอยู่ไซส์เอ เตะเข้าไปแพนหลังเสาที่ได้นะ ก็แค่ระวังสโมก โอเคแพนเลยตอนนี้จังหวะนี้แหละ จังหวะผมเสียง
โดน ตุ๋ยแต่โดนตุ๋ย
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
ปิงสองปิงสอง ปิงสอง
One op four remaining. Down to one friendly.
สวย เออ
Op four eliminated. You have been exposed.
กู จัดการได้มึงแล้ว เอ้า เกียร์ไซแตกสองแล้วนะ
อ๋อ What the คือนัดเดียวไม่ล้มเหรอ
ตัวไหนเต้
ไอ้เหี้ยข้างบนสองตัวที่เรายิงไปนัดเดียวไม่ล้มคืออะไร ตายแล้วข้างบนตัวหนึ่ง
ตายแล้ว
Mission critical. Bomb defuser activated.
เกินเลย
เป็นเรื่องละ คิทเช่น
สอนช็อกกันด้วย
You have been spotted by hostiles. Fall back. Op four, last operator standing. One friendly operator remaining.
เข้าดิโว้ย
Located the defuser. Destroy it.
เอ อ
Mission failed. All friendly.
งง เต้ไปเลยเต้ไปเลยตัวใหญ่อยู่ยิงให้ไปเลย
เดี๋ยวดูข้างบนระวังระวังดูก่อนข้างบน
โซโซลิดอยู่บันไดวนนะล่าสุดอะระวังด้วย โซลิดบันไดวน โอเคสวย
ไหนรอให้รอให้
มาแล้วมาแล้ว
ระวังนะโอเค โอเคอยู่ขวา แม่งชุดดำที่สีเลยมองไม่เห็น
ตาย ไม่รู้ใคร
เตะรีบตามเต้ไป
ตามแล้ว
คอยดูหลังให้ด้วย
Drop the
ไว้ดันเข้าไปดันเข้าไป
The defuser has been recovered.
จริงแล้วดูโดนดอก
อืม
เต้ลำแสงไปดิ เต้ไปโคไปเพื่อนเพื่อนจะแพน
Op four last operator standing.
และ แค่นั้นแหละเออ
Op four neutralized.
โอ้
มาจากไหน มึงมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวดูข้างหลังให้
เดี๋ยวเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นเดินไปเดิน
สโมกไป
Op four is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
ยิงห้าล้ม
อยู่ห้องน้ำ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 ไปแล้วไปแล้วไปไปไปเหลือง นี่กูอยู่หน้าต่างข้างนอกอ่ะโยนตัวมดแต่ตอนหน้าต่างเลยเออโยนตัวมดแต่หน้าต่างเออ
ใช่ ใช่อยู่
โยนตัวมดแต่หน้าต่างแล้วก็ยิง
Op four.
เรนโนเต้ แรมแรมแรมจะมาขุด
เวอร์พีเวอร์พีเวอร์พี
ขุดแล้ว
เข้ามาได้แล้วเวอร์พี